บอยปกรณ์พูดบอกใบ้ชัดๆทวงเงินใคร สิบสี่ ล้าน หลังจากที่ก่อนหน้านี้บอยปกรณ์โพสต์ทวงเงินผ่านสตอรี่ไอจีโดยระบุว่าไม่ได้อยากทวงเงินออกสื่อแต่คงจำเป็นแล้ว พร้อมเผยว่าผู้เกี่ยวข้องไม่ตอบไลน์ไม่รับสาย และผลัดมาตลอดล่าสุดเจ้าตัวออกมาเปิดใจเล่าที่มาของเรื่องทั้งหมด บอยเผยว่าตลอดชีวิตเคยมีคนติดเงินอยู่เรื่อยๆ แต่ไม่เคยอยากใช้สื่อทวง เพราะกลัวถูกตีความผิดแต่เคสนี้จำเป็นต้องพูด โดยคู่กรณีไม่ใช่ดารา แต่ทำงานอยู่เบื้องหลังในวงการบันเทิง เชื่อถ้าพูดว่าเป็นธุรกิจอะไรคนคงพอ รู้เป็นจำนวนเงินกว่า สิบสามถึงสิบสี่ ล้านบาท และมีการผลัดติดต่อยากมาตลอดหลายเดือนทั้งที่เป็นการลงทุนธุรกิจไม่ใช่การยืม เงินเงินต้นและปันผลควรจะถูกคืนตั้งแต่ หกถึงเจ็ด เดือนก่อน เจ้าตัวเล่าว่าแม้จะตามด้วยตัวเอง และผ่านทนายแล้ว แต่ก็ยังถูกผลัดซ้ำๆ เมื่อมีการนัดหมายก็ไม่เป็นไปตามที่ตกลง จึงตัดสินใจใช้สื่อเป็นทางออกสุดท้าย บอยย้ำว่าเข้าใจเรื่องความเสี่ยงของการลงทุน แต่กรณีนี้ไม่ใช่ขาดทุน แต่เป็นเงินที่ต้องคืนตามสัญญา แต่ไม่ถูกคืน ส่วนประเด็นการฟ้องร้องบอยบอกว่าที่ผ่านมาพยายามยืดหยุ่น และขยายเวลาให้แล้วหลายครั้ง แต่ตอนนี้ถึงจุดที่ต้องดำเนินตามกฎหมาย โดยมีนัดทำข้อตกลงใหม่ กับคู่กรณีในวันพฤหัสนี้ หากยังผิดนัดอีกก็จะเข้าสู่ขั้นตอนทางกฎหมายทันที เขายังเผยด้วยว่าอีกคนที่ร่วมลงทุนคือหนองธนา แต่เงินที่ลงทั้งหมดเป็นของบอยเอง จึงเป็นผู้เสียหายเต็มๆ ปิดท้ายบอยยอมรับว่าเคสนี้ทำให้ต้องระมัดระวังหนักกว่าเดิมแม้ก่อนตัดสินใจลงทุน จะคิดละเอียดรอบคอบแล้วก็ตามพร้อมหวังว่าการเจรจารอบใหม่จะจบลงด้วยดี และได้เงินคืนตามสัญญา